สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องเกสร Family นะคะ วันนี้น้องเกสร ก็อยู่ตัวเดียวค่ะพี่อมคูณหนีเที่ยวน้องเกสรอยู่คนเดียวเหงาเลยค่ะแม่แม่ พี่อมคูณหนีเที่ยวตาม เดินเล่นตามทุ่งนาค่ะคลายเครียดค่ะแม่แม่ น้องเกสรไม่ได้ไป น้องเกสรรออยู่บ้านพี่คำคูณค่ะ น้องเกสรก็ตกงานมา นานแล้วค่ะแม่แม่ตกงานมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่โควิดมาเลยค่ะ ก็ยัง ไม่มีงานค่ะ ยังรอโควิด หายก่อนนะคะแม่แม่ถึงจะกลับไปเริ่มต้น กันใหม่ค่ะ ก็ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะฝากแม่แม่พ่อพ่อ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยค่ะ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ฝากช่องน้องเกสร Family ในอ้อมอกอ้อมใจของ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยค่ะ กดติดตาม ช่องของน้องก็ยังไลฟ์สดไม่ได้เลยค่ะ ก็ คนติดตามยังไม่ครบ 1,000 คนเนาะยัง ไลฟ์สดไม่ได้ค่ะ ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆค่ะแม่ๆลงคลิปไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ก็ฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ